สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บผมเด็กชายกะทิครับ
เด็กหญิงมิวกี้ค่ะ
อยู่กับเราในช่วงบุกครัวสนับสนุนโดยเทพดุงพรมะพร้าวครับมิวกี้วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ที่ร้านระเมอรามคำแหงร้อยสิบค่ะ
แหมวันนี้คุณแต่งตัวสวยเป็นพิเศษนะครับ
นี่ชุดเรียบร้อยแล้วเนี่ย จริงๆแล้ว
เหรอครับ
ใช่
แล้ววันนี้เมนูอะไรครับ
เมนูอะไร ไปดูในครัวกันดีกว่าว่าวันนี้เป็นเมนูอะไร
ไปดีกว่าครับแต่อร่อยแน่นอนครับไปครับ
Bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere, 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 bere.
และแล้วเราก็อยู่กันที่ครัวของร้านละเมอครับเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวหน่อยครับ
วสันต์ครับผม
พี่วสันต์นะคะ
พี่วสันต์วันนี้จะทำอะไรให้เราทานกันครับ
อ๋อก็มีเมนูนี้ก็คือชูชีปลาแซลมอนครับชูชีปลาแซลมอนี
ม ส่วนผสมอะไรกันคะบ้าง
ส่วนผสมเราก็คือมีพริกแกงสำเร็จรูปอันนี้
อ๋อ
เรามา
พริกแกงแม่พลอยนะครับ
อ่าสำเร็จรูป
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็มีน้ำปลาน้ำตาลปี๊บแล้วก็ใบมะกรูดก็พริกชี้ฟ้าแดงหั่นเส้นครับ
แล้วก็มีแซลมอนครับแซลมอนนี่เราทอดเอาไว้แล้วใช่ไหมครับ
ก็คือว่าเราทอดเอาไว้แล้วเลยครับ
โอเคครับลุยดีกว่าครับ
เชิญครับ
ครับขั้นแรกของชูชีแซลมอนนี่ทำอะไรครับ
ถ้าเรา ก็คือว่าเอาน้ำมันใส่หน่อย
อืมเราต้องตั้งกระทะให้ร้อนๆก่อนใช่ไหมคะ
น้ำมัน
แล้วเราใช้น้ำมันแรงแค่ไหนครับเนี่ย
ก็คือไฟปานกลางเพื่อ
ปานกลางครับ
กลาง
Fazer diferente, tenho certeza vai virar a sua.
กะทิชาวเกาะของเรานะครับ
อ่า
กะทิก็อร่อยคนทำก็อร่อยอาหารก็อร่อยครับ
คนถือก็สวยสวย
อ๋อ ครับ
E quando eu te
เออแล้วชูชีแซลมอนร้านนี้จะรสชาติเป็นยังไงครับ
มันก็จะออกมันๆแล้วก็ออกหวานนิดๆนะครับ
ออกมัน
หอมมากเลยอ่ะ แล้วต่อไปเราต้องใส่อะไรต่อคะ
ต่อไปเราก็คือใส่
ๆทำไมเราใช้น้ำตาลปี๊บอะครับไม่ใช้น้ำตาลทรายอะไรเงี้ย
อร่อยแหละ
คือ ซูชิแบบโบราณก็คือว่าเขาต้องใช้น้ำตาลปี๊บเพื่อให้มันหอมของน้ำตาล
อ๋อ
อืม
อ้อย
Você vai ficar louca, vai ficar doidinha.
แล้วนี้คืออะไรคะทำไมเราต้องใส่ด้วยอ่ะ
ก็คือ อันนี้คือลวกเราจะลวกไว้ไว้ข้างๆเป็น
อ๋อ เป็นแบบเหมือนเอาไว้แต่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
แบบเครื่องเคียงเอ่อเป็นเครื่องเคียงนะครับผม
ไม่ได้เกี่ยว
เพราะว่าพอพอเราทานนี้ไปเปิดเลี้ยงแล้วก็ทานตรงนี้ไป
Você vai ficar louca, vai ficar doidinha, doidinha dentro da roupa.
เราจะต้องใส่ปลาแซลมอนลงไปเลยหรือว่าเอาไว้
ไม่ เราไปข้างล่างแล้วก็เราใช้ราดอีกที
อ๋อ
ด้านบน
Cabeça enlouquecendo, o clima
หอมมากเลยค่ะคุณผู้ชม อยากให้มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันตรงเลย
A cabeça enlouquecendo, o clima tá esquentando, só vai dar eu e você.
พี่อันนี้ทำอะไรอะครับ
เพื่อลวกแต่งจาน
อ๋อลวกผักใช่ไหมครับ
ลวกผักเราเพื่อจะแต่ง
เอาไว้แต่งจาน
ครับ
A cabeça enlouquecendo, o clima tá esquentando, só vai dar eu e você. Pra gente então fazer, vai. Barabara, barabara.
น่ากินมากเลยดูสิ
ในที่สุดก็ได้แล้วครับ ชูชีแซลมอนครับ
จริงๆมันน่ากินเพราะว่าหนูเป็นคนโรยหน้า
อ๋อแต่จะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ไม่เกี่ยว อร่อยอยู่แล้ว เราเชื่อฝีมือพี่เขา เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พ่อครัวนะครับ ที่ทำชูชีแซลมอนให้เราได้ทานครับ ไปทานดีกว่าครับ ครับคุณผู้ชมอาทิตย์นี้เราก็อยู่กับพี่กบที่ร้านละเมอครับ พี่กบครับร้านมีเวลาเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดห้าโมงเย็นค่ะปิดตีหนึ่ง
อ๋ออยากให้พี่กบแนะนำร้านนิดนึงครับ
ร้านละเมอก็จะอยู่ในซอยหมู่บ้านสมกรค่ะซอยรามคำแหงร้อยสิบสองค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วเมนูเด็ดที่นี่คะ นอกจากจะเป็นเมนูที่เราทานกันวันนี้ มีเมนูอะไรอีกคะ
ก็จะมีเบคอนกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะจะเป็นเอาเบคอนมาพันกุ้งแล้วก็อบวุ้นเส้น
โอ
แล้วก็ถ้าเป็น <laughs> ถ้าเป็นน้ำน้ำก็จะเป็นต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนค่ะ
้ฟังแล้วน่าทาน ค่ะ
และวันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆจากเทพดุงพรมะพร้าวมอบให้พี่กบนะครับ ขอบคุณครับ
และท่านผู้ชมนะคะที่มีเมนูเด็ดร้านดังนะคะ แนะนำมาที่ Facebook Yes I am นะคะ
คุณผู้ชมครับ ไม่แน่ครัวต่อไปเป็นบ้านคุณครับ วันนี้ไปทานกันก่อนดีกว่าครับลุยครับ
Bara, bara, bara. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. Bara, bara, bara. Bere, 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 bere. Bara, bara, bara. Bere, bere.
เราเดินมาทั้งงานครับเราตามหาคนนี้นะฮะพริตตี้ตัวแม่ของวงการนั่นเองนะ
ตัวแม่เลยนะคะ
เพราะว่าเราจะเห็นรูปน้องเขาในโซเชียล social network เยอะมาก
ใช่ค่ะ
นะน้องนิกกี้นะครับ ก็มีแฟนคลับเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
นะครับ ทีนี้นิกกี้อยู่งานรถเยอะมาก ตอนนี้ต้องบอกถามอย่างนี้ครับ งานรถนะครับเขามีการแต่งรถแบบเจ๋งเจ๋งเจ๋งโดนโดน
ค่ะ
ในในความเป็นนิกกี้ครับ แต่งตัวถ้าผู้หญิงเนี่ยต้องแต่งตัวใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
แต่งตัวสไตล์ไหนแล้วถึงจะดูดีที่สุดครับ
ค่ะสไตล์ที่นิกกี้ชอบนะคะคือเป็นตัวของตัวเองไม่ซ้ำใครนะคะไม่เลียนแบบใครเราชอบอะไรก็
อืม
mix and match ของตัวเองนะคะไม่ต้องมีแบรนด์แพง
เป็นผู้หญิงติดแตกนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราต้องมีความลงตัวในความเหมาะสมของแต่ละสถานที่ด้วยนะคะ
อืมครับ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าเป็นตัวของตัวเองจนแบบว่าไม่รู้กาลเทศะก็ไม่ได้นะคะ
อย่าง คืออย่างเราอยู่งานเราก็เป็นแบบนี้
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับภาพที่ออกไปเซ็กซี่สุดโลกมาก
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เวลาอยู่บ้านเราไม่ได้แต่งแบบนี้
อยู่บ้านไม่ปอดบวมค่ะ
ว่า
อยู่บ้านปกติค่ะห้าวๆเท่ๆนะคะเสื้อตาห่านรองเท้าแตะธรรมดา
ตื้ออะ
จริงๆค่ะเป็นผู้หญิงเก๋าๆลุยๆธรรมดาคนหนึ่งเลยค่ะ
จริงอ่ะ โอ้
ใช่แต่พอมาทำงานแล้วต้องเป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ
อืม
ปอดบวมนิดหน่อย
ขอบคุณนิดหน่อย
<chuckles>
ช่างภาพถ่ายรูปเยอะมากเลยครับมีอะไรฝากถึงช่างภาพไหมครับ
ค่ะ ต้องขอบอกทุกคนนะคะว่าที่ใต้โต๊ะไปยี่สิบจะขึ้นเป็นสามสิบนะคะถ้าพี่มาถ่ายหนูอีกหนูจะให้เป็นห้าสิบนะคะ
ฮะ โอ้แล้วอย่างนั้น
ไม่ใช่ขอบคุณทุกคนนะคะที่ไม่ว่างานไหนงานเล็กงานใหญ่ทุกคนมาให้เอ่อนิกกี้รู้สึกอบอุ่นมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อพี่ที่มาจากต่างจังหวัดและอยู่ในกรุงเทพหรือบางคนมาจากต่างประเทศก็มีนะคะแล้วก็มายืนปักหลักตั้งแต่ก่อนนิกกี้มาจนงานเลิกนิกกี้กลับยังไม่กลับเลยนะคะแถมขนมตุ๊กตาอีกคือทุกคนน่ารักมากค่ะ
อืม อืม ถือว่าเป็น pop idol นะครับในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะเพราะไม่ว่าผมจะเปิด
ค่ะ
Facebook ใครนะครับที่เป็นตากล้องอยู่ในรายการผมนะครับมันจะมีรูปนิกกี้ทุกคนนะฮะ
ค่ะ ใช่ ทุกคนก็จะมีเบอร์บัญชีให้นิกกี้โอนตังไปนะคะสำหรับการโปรโมทไม่ใช่
บัตเตอร์ <laughs> โอเคขอบคุณมากนิกกี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
You're like a mild head rush, head rush. A pain, kinda feel good, if you know what I mean.
คราวที่แล้วมาทำงานให้บูธ ซี จี นะคะ เรายังไม่ได้ถังน็อตไปก็มาปล้นเขา นิ่มมากอ่ะ ใครสนใจก็มาซื้อได้นะคะ ที่บูธ ซี จี นะคะ งาน Bangkok Auto Salon อ่า นี่คือการแต่งรถแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ดูญี่ปุ่นจริงๆ เป็นตัวหนังสือญี่ปุ่น ติดสติ๊กเกอร์เยอะๆ แล้วก็มีตัวการ์ตูนญี่ปุ่น สีสันแบบว่าสุดๆมาก ส่วนคันนู้นก็แต่งออกแนวแบบญี่ปุ่นแบบดูดีนิดนึง อ่า เหมือนรถตำรวจเลยวะใช่ป่าว
What she know about rocking the wolf swinging out? What she knowing about wearing a fur fox skin? I'm digging, I'm digging, I'm searching right through that luggage. One man's trash, that's another man's come up. They be like, oh, that Gucci, that's hella tight. I'm like, yo, that's fifty dollars for it.
ในงานนี้ครับเขาบอกว่านอกจากจะมีอะไรนะของแต่ง
อืม
นะครับรถแต่งสุดแล้วเหมือนในโตเกียวดริฟต์เลย
ใช่ อืม
นะฮะแต่งสุดมากนะครับแล้วยังมีอะไรอีก
มี Pretty Import จากญี่ปุ่นเลย
Pretty Import อ๋อ
อ่ะ ไปดูดู
หน้าตาดีหน้าตาดีหน้าตาดี ไม่ไม่ใช่แบบอ้วนตันนะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ขาวอึม
เออแล้วก็มีแบบว่าอะไรนะ sexy sexy car wash
เออ มีล้างรถ
เอาเอาตูดถูรถเล่นให้รถเป็นรอย
เออ ไปล้างรถที่บ้านง่ายกว่าไหม
Mother father gentleman.
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้างไปล้าง
นี่อิจฉาเขาปะวะเนี่ย
เอางี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมใครมีรถอยากให้เราไปล้างรถให้นะฮะเดี๋ยวเราทำเดี๋ยวเราไปล้างให้เอาไหม
เออ เดี๋ยวล้างให้ดู
เดี๋ยวไปล้างให้ดูนะล้างเอาล้างจริงจังเลยนะ
นอกจากสูจะถูแล้วนะ เดี๋ยวเอานมถูด้วย
เออล้างเอาล้างจริงจังเนี่ยเอาแปรงสีฟันไปอันเดียวเนี่ยล้างขัดขัดขัดไว้
เอาไปเพื่อ
เอ้าทำความสะอาดรถ
แปรงสีฟันไปขัดซอกล้อเหรอ
เออกลัวแม็กไม่สะอาดเดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อแล้วกันนะ